จะบอกว่าเนื้อเขาว่าดีมากทุกคนช่วยชะลอวัยต้านอนุมูลอิสระให้ความชุ่มชื้นหรือส่วนผสมหลักเนี่ยเป็นน้ำแร่ออนเซ็นนะคะ คือ Premium Lotion Made in Japan เลย มันช่วยเรื่องผิวโทรมผิวแห้งกร้านขาดน้ำได้จริงนะทุกคน ขวัญเองนะคะได้มีโอกาสเนี่ยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลายรอบอยู่เหมือนกันนะทุกคน แล้วขวัญนะก็จะชอบไปเดินตามห้างใช่ปะแล้วก็จะสังเกตเห็นคนที่ไปซื้อสกินแคร์อะไรประมาณเนี้ย คนที่มีอายุนิดนึงอ่ะเขาผิวดีกันมากๆเลยนะคะ แบบคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่อ่ะที่ขวัญเห็นคือผิวละเอียดผิวดีกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีผิวไหนนะคะ ขวัญก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบสภาพอากาศหรือวัฒนธรรมของบ้านเขาหรือเปล่าที่เอื้อให้เขามีผิวที่ดีสุขภาพที่ดีแบบนั้นนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาเหมือนมีออนเซ็นเนาะแล้วคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็นิยมแช่ออนเซ็นมาก ซึ่งออนเซ็นในที่นี้มันก็จะเป็นพวกแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติใช่ไหมคะ ในน้ำแร่พวกนี้มันก็จะมีพวกธาตุต่างๆที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการบำรุงผิวให้ผิวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็นิยมแช่กันด้วยเนาะส่วนตัวขวัญนะไม่เคยไปแช่ที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปลองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะต่างกับที่ไทยไหมเพราะขวัญนะเคยไปลองที่ไทยแล้วรู้สึกว่ามันช่วย boost แบบพลังงานในตัวเราเหมือนกันนะคือเขาก็จะมีให้แช่หลายๆบ่อใช่ไหมแบบบ่อน้ำร้อนนะคะแล้วพอบ่อน้ำร้อนเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ไปแบบอาบน้ำเย็นนะคะซึ่งเขาก็จะ control อุณหภูมิไว้แล้วเชื่อไหมทุกคนถึงแม้ว่าเราจะอาบน้ำร้อนมากๆแบบนั้นนะในอุณหภูมิที่แบบควันขึ้นอย่างเงี้ยแต่มันไม่ทำให้ผิวเราแห้งอะคือเราก็เลยรู้เลยว่าในน้ำนั้นนะมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบางอย่างที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีด้วยนะคะแต่การที่เราจะไปแช่ออนเซ็นบ่อยๆอะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมทุกคนเพราะมันก็อาจจะแบบเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแช่ครั้งนึงก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะวันนี้ขวัญเลยจะมาแนะนำแบรนด์สกินแคร์ luxury จากญี่ปุ่นนะคะที่เขามีองค์ประกอบหลักหรือส่วนผสมหลักเนี่ยเป็นน้ำแร่ออนเซ็นนะคะที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเก่าแก่มากๆของญี่ปุ่นนะคะซึ่งเขาอยู่ที่จังหวัดนาระประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแหล่งน้ำออนเซ็นเนี่ยมีชื่อว่าโคโตโฮกิค่ะซึ่งอนุภาคของเขาเนี่ยค่ะจะเล็กกว่าน้ำธรรมดาเนี่ยถึง30เท่าเลยแล้วในแหล่งน้ำนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติใช่ไหมมันก็สะสมไหลผ่านดินผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนแร่ธาตุที่จำเป็นต่อผิวนะคะแล้วก็มีพวกสารอาหารบำรุงผิวพวกเนี้ยเยอะมากๆนะคะซึ่งจริงๆแหล่งน้ำเนี้ยมันเป็นแหล่งน้ำแบบ private onsen นะคะที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเจ้าของนะคะแต่ว่าเขารู้ดีว่าเฮ้ยมันมีสารบำรุงเยอะมากมีแร่ธาตุเยอะมากเขาก็เลยอยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้ลองนะคะจึงก่อเกิดเป็นแบรนด์นี้เลยนะคะ ECLEAD นั่นเองนะคะในขวด packaging แบบนี้เลยนะคะจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะคือ Premium Lotion Made in Japan เลยนะคะแล้วเขาก็ใช้แหล่งน้ำจากแหล่งน้ำออนเซ็นโคโตโฮกิเนี่ยแหละค่ะในการแบบเป็นส่วนผสมหลักในนี้นะคะ ซึ่งน้ำแร่จากบ่อออนเซ็นโคโตโฮกินะคะ ก็จะช่วยฟื้นคืนผิวที่แห้งกร้านนะคะโทรมอะไรพวกนี้ให้ดูสุขภาพดีขึ้นมาได้ ซึ่งพอขวัญเองอะได้ดูส่วนผสมทั้งหมดก็ค่อนข้างแน่ใจเลยว่ามันจะช่วยผิวแห้งกร้านโทรมไม่อิ่มน้ำได้ดีมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่น้ำแร่นะคะ แต่ว่าน้ำแร่เนี่ยเป็นส่วนผสมหลักแล้วก็มีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ นอกจากน้ำแร่นะคะ อย่างที่บอกก็คือนิโคตินาไมด์นะคะ ช่วยชะลอวัยต้านอนุมูลอิสระให้ความชุ่มชื้น พลาเซนต้าช่วยเรื่องกระจ่างใสให้ผิวอ่อนเยาว์ต้านอนุมูลอิสระโซเดียมไฮยาลูโรเนตให้ผิวอิ่มน้ำชุ่มชื้น ceramide AP ceramide NP นะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของปราการผิวด้วย ซึ่งถ้าเราทาลงไปเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของปราการผิวให้แข็งแรงมากขึ้นมี soluble proteoglycan นะคะ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เมื่อเราทาลงไปในผิวอ่ะ มันจะไปกระตุ้นการสร้างกรด hyaluronic acid ในผิวของเรา ซึ่งในผิวของเราอ่ะ มันมีกรดไฮยานี้อยู่แล้วนะคะ เคยได้ยินว่าแบบเฮ้ยมันต้องทาอย่างเดียวใช่ไหม แต่จริงๆในผิวเรามี แต่ว่าพอผิวเราโทรมผิวเราแห้งหรือแบบอายุมากขึ้นเงี้ย มันก็จะผลิตกรดไฮยาได้น้อยลง ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นการสร้างได้นะคะ แล้วก็ยังมีเจ้า oligopeptide 1นะคะ ซึ่ง AKA growth factor นะคะ ตัวนี้มันก็จะไปช่วยเรื่องของผิวแข็งแรงนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านดูโทรมสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยให้กลับมาดีแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนยังมี Acetyl Hexapeptide 8 นะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาเคลมว่าทางบริษัทสารนะคะ เขาเคลมว่ามันคือ Botox Like ค่ะทุกคนคือทาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้เหมือน Botox เลยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบโหจะเหมือนฉีด Botox ลงไปบนหน้าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็จะพอที่จะช่วยเรื่องริ้วรอยได้เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้สุดท้ายแล้วทุกคนยังมีกลุ่มนะคะ สารบำรุงจากธรรมชาตินะคะ ที่ทางแบรนด์ใส่มามากกว่า 70 ชนิดเลยนะคะ ที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่ามันเป็นสารอาหารให้กับผิวนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วอะขวัญมองว่านอกจากน้ำแร่อะที่เขามีพวกแหล่งแบบแร่ธาตุมีสารอาหารในนั้นของเขาเองอยู่แล้วอะยังมีส่วนผสมที่ขวัญพูดไปอะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันช่วยเรื่องผิวโทรมผิวแห้งกร้านขาดน้ำได้จริงนะทุกคนใช้ครั้งแรกอะขวัญก็เริ่มรู้สึกแล้วนะว่ามันทำให้ผิวอะมันอิ่มฟูขึ้นมาจริงๆในตอนที่ทาเลยนะคะ แล้วยิ่งเมื่อใช้ต่อเนื่อง มันก็จะยิ่งรู้สึกได้ว่าแบบผิวที่โทรมอะก็จะค่อยๆดีขึ้น ผิวที่แห้งกร้านดูขาดน้ำก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะ และอย่างที่ทุกคนได้เห็นเนื้อของเขาไปนะคะ จะบอกว่าเนื้อของเขาดีมากทุกคนขวัญไม่เคยใช้น้ำตบที่เนื้อดีขนาดนี้มาก่อนเลย อันนี้พูดจริงๆนะคะ เนื้อดีมาก คือเนี่ยเวลาเราทาลงไปมันจะมีความแบบเหลวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลื่น แต่ไม่ใช่ลื่นแบบเป็นเมือก ไม่ได้ลื่นแบบเป็นเจล มันเป็นน้ำที่ลื่นอะทุกคน แล้วมันไม่หนึบ พอเราทาไปแล้วปกติอะไรก็ตามที่มันมีไฮยา มันจะมีความแบบหนึบๆเหนียวๆบนผิวใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยนอกจากจะลื่นแล้วอะมันไม่หนึบเนี่ย พอเราแบบตบๆอะมันไม่ได้แบบหนืดติดผิวขึ้นมานะคะ แล้วมันยังมีกลิ่นคล้ายๆกับข้าวอะทุกคน ข้าวผสมกับกลิ่นตะไคร้อ่อนๆ คือมันไม่ได้เป็นตะไคร้แนวอโรมาขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันมีความคล้ายๆตะไคร้ที่ให้ความรู้สึกนุ่ม แล้วก็เหมือนสดชื่นขึ้นมานิดนึง ทำให้ตอนทามันรู้สึกดีมากอะมันนอกจากจะ feeling ที่ดีแล้วกลิ่นที่ดีแล้วขวัญรู้สึกว่าผลลัพธ์อะมันตรงตามเคลมจริงๆว่าจากผิวที่ดูโทรมขาดน้ำอะมันดูดีขึ้นนะคะจากการได้ลองใช้ของขวัญนะคะเป็นเวลาประมาณ2อาทิตย์ได้ขวัญใช้เป็นเหมือนขั้นตอนแรกของการบำรุงเลยนะคะขวัญก็จะใช้ประมาณ2ปั๊ม2ปั๊มก็ทั่วแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าเนื้อมันลื่นมากนะคะสิ่งที่ขวัญรู้สึกได้หลังจากใช้มาสักพักคือผิวชุ่มชื้นขึ้นจริงทุกคนแล้วขวัญไม่แพ้ด้วยสบายผิวมากแล้วพอเราลงสกินแคร์ขั้นตอนต่อไปอ่ะมันทำให้สกินแคร์แบบซึมดีขึ้นนะแล้วรู้สึกว่าแบบผิวมันนิ่มผิวมันละเอียดขึ้นนะคะแบบจากผิวที่เหมือนขาดน้ำอ่ะมันก็จะดีขึ้นนะคะส่วนตัวคือชอบมาในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะทำได้ดีจริงๆนะคะแล้วยิ่งวันไหนที่แบบขวัญขี้เกียจลงครีมลงโลชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะขวัญก็จะปั๊มประมาณ2ปั๊มนี่แหละแต่ว่าเราก็จะนวดๆให้มันนานหน่อยบอกเลยว่าหน้ามันของขวัญอะคือไม่ต้องใช้ครีมต่อเลยขวัญก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นพอแล้วอะมันชุ่มชื้นมากโดยที่มันไม่หนึบผิวเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือพอเราลงแล้วอะมันไม่ได้มีความเป็นขุยเป็นเมือกแล้วเวลาที่เราลงเมคอัพต่ออย่างวันนี้ขวัญแต่งหน้าต่อนะคะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเคียงลบขึ้นมาไม่เป็นขุยขึ้นมาแล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยเนียนแล้วก็ smooth ดีมากๆเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดใครที่ผิวแห้งอ่ะก็ต้องไปลองดูกันก่อนนะเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็น feel น้ำตบใช่ไหมบางคนถ้าผิวแห้งมากๆจะต้องลง balm หรือลงครีมทับนะคะแต่ส่วนตัวขวัญหน้ามันขวัญรู้สึกว่าขวัญพอใช้แค่นี้คือชุ่มชื้นพอเลยนะคะนอกจากขวดเดียวๆแล้วนะคะทุกคนเขายังมีสกินแคร์อีก2ตัวที่มาเป็นเซตในกล่องด้วยนะคะเป็น rare item เลยนะคะก็จะมีตัว Face Mask นะคะมี Premium Lotion มี Premium Essence นะคะแล้วก็เป็น Premium Emulsion นะคะไม่มีไม่ได้เนื่องจากว่าเขามีเนี่ย 3,000 เซตต่อเดือนนะคะหาซื้อได้ที่ออนไลน์ Shopee Lazada หรือจะไปที่ Exclusive Counter ที่เซ็นทรัลบางนาก็ได้เหมือนกันนะคะจะได้ไปลองเองด้วยนะก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับใครที่อยากลองเขาก็มีเป็นเซตแบบนี้ที่ขวัญนาแนะนำไปนะคะขวัญบอกเลยว่าใช้แล้วอะ happy มากคือ feeling ดีนะคะเนื้อไม่หนึบแบบที่ขวัญชอบเลยแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะและที่สำคัญคือขวัญรู้สึกว่ามันตรงตามคำเคลมที่เขาเคลมอะคือเขาไม่ได้เคลมเวอร์เกินจริงเลยนะทุกคนคือมันทำให้ผิวอะดีขึ้นจริงในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะผิวหายโทรมนะคะแล้วก็เขามีสารบำรุงเนี่ยค่อนข้างเยอะอะพอไปดูแล้วแบบโหเยอะมากจริงๆนะคะแล้วยิ่งตัวน้ำแร่ที่เขาก็มีพวกแร่ธาตุมีอะไรต่างๆเนี่ยขวัญก็มองว่าเขาใส่มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะถือว่าเห็นผลจริงแล้วขวัญก็ชอบด้วยนะคะเพื่อนๆก็ไปลองดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ